ใส่บอลลงไปเลุยเอากระปุกเอาไปใส่หม้ออะไรมั้มันคือหวานสวัสดีพี่น้อง Hello everyone มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเอาบอนนลนาะหลังจากเมื่อวานแดดบักหอยมาประมาณกำหนึ่งปเ,เปอร์เดลไลา์แดดสองกำจอแปะโบยู่ยพี่น้องเพิ่นไปผูกแขนน้องรัดบ่ได้ไปรัดค่าเป็นหอบกเ็เลยอยู่เฮือนเนาะไปเดี๋ยวไปเอาบอลกันพี่น้องฮอลายใหญ่ห่างไปเอาบอลเฮาถือแต่กระตากับมีดก็ได้แต่ว่าเฮาสิถือถุง ทงสงซื้อส่งกันขี้ตมมันมีน้องแล้วก็มีขี้ต้มณที่แห่งนี้เฮาบ่ได้มายืนนี่เกือบประมาณปีหนึ่งเลยตั้งแต่เฮามาเอาบอลกับซาแปะโอเมนก็แม่ละสิหอดสินปีนั้นร้อยเนาะเป็นัยัืงมาก็สะร้อยบ่ลืมมาละร้อยพอาะว่บคอยจำม,มามากก็ไป บดไดเสียใจได้สบอย่ะแต่ว่าสมองเอ่ยบมมีามาทั้งนี้ถือสบอยคลนกกไงมันอยู่บ่อนมันมีอันตอมโคนหลายๆมาทั้งนี้บอกถือเยอะขาลงไปหนีบ่สลัดมามักกินพี่น้องบอนนะบ่ห่วผู้อื่นจะมักกินข้าวหรือบอเห็นแต่งูตายกระแดงแดดงูตายกระแดงแล้วงูกินมากินมันแดงแต่ยังยู่กอมา ห่อเด้หมดแดงต่ายอย่าวกัมากินแท่กับหยางโขงมากับถือกันเลยโบกกับโบกอันนี้ทั้งระแวงทั้งหยางได้หาต้นมันใหญ่เห็นเยอะนมีขี้ต้มเลยเขาก็เลยสิแบบใส่สงบอกไล่เบิ่งดูแลไมีขี้ต้มคือไอเกิดเยอะบอยอย่าบอกหาหลักอายคนไรอีลีโอ้ย อีลีโอ้ยคือว่าห้ามามือนักกับสเปรย์หนักมกลายหนึ่งเออไม่มีทั้งผีบ่มีน้ำสรออ้อยโอ้ยง่ายๆนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้บอลมันก็มีเพียคือกันได้นี่เห็นบก่กต้อมักง่ายหนึ่เอายังกินมันกับมือหนั่นเรายมันกับเอายังกินมัน้ เอาหนอดต่มนอยู่ตงกลางมันเอาอย่างก็เอาหนอดแต่เรากินได้เอายังกินมันมันคือเป็นเพียหรอส๊อโลยนะกินได้แล้วค่ะบันน้กินเพียมแตดก็ข,ข,ข้าวถั่วเราจะข้าคือหมักกินแกงบอลตะก,กินอะไรไมีแต่ไปถัว่วหมักกินน,นี่มันเป็นเพียนนเนาะเพี่น้องเอาไปต้มให้หมูกิน เอาลำใดดีนะมันคือเป็นเพี่ออะไรใช่ป่ะูอ้โหมันยำแหลงมันอะมันเป็นแบบ,เป,เ,ปนะบเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะโอ้โหเพี่ออะไรอย่างพี่เมย์เอาเนาืเ้อเราไปแกงทั้งใบมันเลยนี่ยอดอ่อนถ้าเกิดแกงใส่ผักโขมนำลำร้อยเป็นหลักอะผักโขมเมย์ร้อยเนาะได้ไหมใส่หมดทุกอย่างอันนี้มันอยากเป็นเพืยอน นำในใบบอนยังแน่นอนก็ใจเจ้า <laughs> มันคือว่ามันตเตีย้ยถๆ้าตองเตี้ยนจำได้ใบบอนตั้งสูงกว่าทางมันก็ตามันเ่มันเป็นยังเยบะเป็นยังดอกขัปงใหม่ตอบเองบอกเองมันเป็นเพียบนตาพี่น้องเลยแต่ไม่าูสีเอาเบิบ่งขากมีแต่เพียเ <laughs> พรดแม่เถาเราเอาเราหมักกินเลยเราเอามาปูก เพราะว่าใบาบอนหรือว่ากกบอนนี่ฟินจีวานลยลูกล้างไปชิมบบดนี้ลูกล้างดุ่นล้างสาบายได้ขุดแถาคนปลูกว้ถ่าโดยเฉพาะซอยเนาะเม่งยังบินทางใหญ่ <c oughs> ลเลยกระถิ่งคือกระถิ่งไปเ,เอามายังสุดแพ้บอกให้เอามาไทายวาแพ้บอกให้อเอาสุดมาเลยสลอยแน่เลยแนวกินกระถิ่งวนน้ำอีกเด้เมื่จักอันเอ,อียงกันเลยจัยยงยงกงมาคามต้องเอยียงไปจะคือฝนตกป๋อพี่น้องได้แล้วใบบอนกับยอดบอนกับ ล้ำแก่มันเดี๋ยวสิไปเก็บเอาผักหขมมันนี่ใส่บไปทุกอย่างลดออมเพราะว่าถ้าอยากกินผักหลายๆมาค่อยมันหน่อยมาหลอกเอาก่อนพี่น้องที่คันทื้งมาบนใบเดิถ้ามันแก่ลายก็กินยันกินบ่ได้บ่อยากงามเนาะบอนปีนี้บอนยามนี้แก่ <c oughs> okay, แล้วนี่พี่น้อยโอเคแล้วสรุปบริบบค่ะอันเห็นเขาบอกว่าอัน บอนนี่กินแกงได้แต่ว่าทุ่นนี่กินดิบได้บอกพี่น้องทุ่นมันเป็นแบบแดดบอลเคยจะเห็นแต่เขาบอกว่าแม่ทุ่นหัวแต่บอกเคยเห็นหัวทุ่นเตือเขามาปลูกยึดส่หลักอยากลองกินเหมือนกินกับตมหุงหแซสทุ่นบ้านทำบะหมี่มแต่บอนคันๆกินแล้วกับบได้นอนงบดขึ้นบ่วยอกสซลวยสลอยเรามากกินอมหอยแต่เราบ่หมักบอนเราหยัดคันและมือเ่ากระแดงได้ ก็สิปอกไว้น้ำจะมาถือไงถือสุดกันหนามมาสัล้อยได้เอาถือหนาถืีสุดกันหนมามมันบอมแม่จะไปงมป่าบอมก้อนมาตืมข้อยมันเข่าเบาเลยยังเนาะหย่อนมันก็แกงใส่อีแม่เหรอเท่าของบูแกงก็สำเร็จก็พอแล้วฮะโอ้ยหย่อนอ่อนงามมาดีเนาะ มันมีใยได้บอลคล้ายๆคือบัวอะไรพวกกันตระกูลเดียวกันใบมันก็คือกันเห่นมีเยอะมีใยไปกับบัวแดงมีเยอะมีใยขั้นบัวเอาใยอใยออกก็ก,กินกับข้าวคอข้ากินยังวาาา่าบัวนี่ข้าวคอจนแนบบางหนาหมงสลับอย่างขั้นหนาขั้นตาเดียกว่าบอลที่ขั้นหนา แล้วแล้วพี่น้องนี่ใบเสื้อยางโบเหยี่ยมมาน้ำเมื่อไปหาเอาขมเข้าขึ้นนิยมปลูกได่พักกันบัวพักสลัดประกาศนะบโมีมีแต่พักบัวเห็นแล้วตัดแล้วเนาะลูกออลกอมกระดับเลยถ้าสิเกีบเอาตับนี้ตัดเอา พักพรมยังคือดอกกุหลาบงามเลยมันก็มันก็ต้องป้งแหละค่ะตัดเอาหนีเนียนเพราะว่าเด่นหย่อนน้อยมันแตกขึ้นมาพอดเีมาพักพรมกูบางๆแล้ะสลอยกับสลัดคัาวผักปลูกน้ำกันอลไรมันเป็นห้องเดียวกันเลยคอเนาะสำพัวแกงพักพรมอันนี้มันเป็นอันขาวๆนี่เบื้องพี่น้องเครื่องปลูกของพังแล้วนะ มักมักแตงกับถั่วหู้เขาแม่สรอยนี่บึงกระสีได้หลักกินล้วเฮ้ยแม่ขึ้นบ่มี่สมักแตงหรือว่าห้องไาลร้อนเขาแม่สรอยบอกล่างบอลก่อนพี่นอ้องกันนะเอามาแต่ป่าแล้วก็มาล่างใส่น้ำก่อนนี่แม่ว่าขั้นนั้นเท่ากันใส่มัน,นบ่ห้ล่างมันจิคันตอนก่อนว่าทัานละใส่ก่อนว่าันละาลอกแต่ว่าาลอกแล้วก็ล่างได้จริงๆเราก็ล่างแล้วตอนหน้าสีนน้ำใส่ ไปลังพักคมกบอนมะฮอยทีครัวม,มือบ้านทนุกคนลัางทำความสะอาดดิเบิร์ไก่เด้วยฮอย้อยโคงเอ้ยมะอยหน้ากับมะฮอยอันจุบฮอยจุบกรเคียวล่งเอาบุดลรถทูเหล้วยังเขียวสเสัยมันบริเอนอาบนำดุข้างสตัดกดเลยเดี๋ยวน,นีนม้มันสั๊ดมัจะของพะว่าเำไมจ,จุบง่าย ทำอาหารพี่น้องค <Cooking, cooking. S 1> ุกคิงคุกคิงขาวซอสปรกข้าวออแม่ก็บอกกอ,อกั็เมยบอกออกอไปเบิดทุกคนเลยพี่น้องเขาพากันไปผูกแคนบเขามาคออันลูกนะสาวแบบคือสลอยนี่แบบนี้นะแต่ว่าเราอยู่บ้านที่แหนะ่ะเลแม่สาวขาวแม่ไม่แม่ยังอร่อยแม่เลี้ยงโอ้พิดตัวถ,ถ้าบำตอยกลนมันจุกยนกแต่ว่าบกักคออันโค้งนะตอยบม่ได้ถ้าต้องมีจิมจ้มจิ้มก็คือเก่า แต่หอยอันนี้นี่ต้องได้ต่อยย่ำนี่บอกหอยมันพี่เขาวะอ่อมแลแ้วแซบอ่อมแสบบอนแสบผักหอมแซบบดที่สลัดหมักพี่น้องอันนีนุ่มมัวมัว,มวอ่อมแสบผักหลายๆกับกระปูน้ำเลยค่ะเขียนหน่อยน้ำน้อยน้อนึงน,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 น้อยแบบประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละเื่อนเขียนหม้อเขาจะปีงเขาโอียวเขียดพี่น้องตอนร้อยปีงเขียดเอกกับเขียดมีเพรย์อยู่กันสองคนอยู่พี่น้องเลยยันพี่โดดเลยเนาะไปหาอยูย่บอลคนหลายๆายปะ ตลาดนัดเขียนตัววักไงตัววักไงเดี๋ยจะโตเลยนะหกโตป่ามันเข่าปลาหยากแบบไร้ถนนโบดไร้ถนนเขาได้บอกเขาเบิ่งในคลิปนะเครื่องบริหลายทเมาได้เลย บได้ไลายได้เออว่าบได้ไลน์บได้ไลายกลัวแสดงว่ามีแต่พวกเซียนเชียนกินนั่นตตัวใหญ่เด้อจองจองไปเอาไปฝีชฉลอยจนไปห้างงวจนหัวยยองพี่น้องมึงัวยเป็นเสียอีกแล้วฝีเลยหอดเวลาแกงแล้วพี่น้องไอ้ป๊าดเสือหัดเลยเสือมันหน่อยมันเป็นเบอร์หน่อยพคนนี่ดำข้าวเบือกำลังยานาง ผลกันได้หนึ่งจะจะนางก่ไปหาเคบเอาวิญญาณมาในเฮือนบบก่อนจะนำข้าวเบือกบยานางลงไปพี่น้องแต่กล่องก็มันเลน, <c oughs> จจนเดี๋ยวจิใส่นำปลาแดกก่อนพี่น้องปลาแดกละต้มแล้วซัมปลาแดกใส่ลงไปลยลุยหอยนี่มันสุกไวเค็มแน่นอนแกงหอยบอยเพชรแกงเห็ดบอยเค็มโอเคเค็มผมเป็นอย่างพี่น้อง <c oughs> เอ้า เนือตกแกว้วหมักหอยมันคือมีอันเกลืออย่างเค็มวันนี้ก็ใส่หมักหอยลงไปเลยเดี๋ยวกินปลาแดกแล้วพี่น้องมันออมหอยสูตรสลัดน้ำร้ายเลยจังหน่อยพี่น้องปัดทอาตืมพักเนาะอืมปิงหันมาเบิ่งปิงเขียดพี่น้องบันนี้สุกแล้วว้าวเป็นตาแสบดีมีหอดห่อสมปาลาแล้วมาคลายห่อดสมให วะเดี๋ยวสิไปเอาผักใส่แกงหอยนะสิซุกแล้วว้าวซุกแล้วกระปูใส่หลายเติบ๋อหลายๆดิใส่เป็นโตเลยเพราะฉัใส่บอลลงไปพี่น้องมนันใส่บอลลงไปเลยลำใหญ่ท้่านะชิบค้าคอสองอย <c oughs> บ่บัวได้ใส่แต่บอลนะพี่น้องผน,นยังเอาสิเอาผักอีเลิศมาใส่เลยเห็นกระพังคบพร้อม วาดเมนูแกงยังในสลับแกงรวมเลยเอ,อ๋บอนใส่มะข่อย <c oughs> พดแหง้งีดิใส่ลงไปหมดเลย <c oughs> แกงบอน <c oughs> ที่บเมนมีแต่แกงบอนนี่เป็นตอย่างห <c oughs> ยาดพายเลือดค <c oughs> า,านพล่นกินออกมา จักแกงจักอ้อมกันอยู่สองสลัดนะบอกลงหนาลงหลังธรรมาดาเลยพี่น้องเลยใหญ่เป็นสาวก <laughs> ็วเลยลืมหนาลืมหลังเขาเบื่อกะสิแบบขุนขุนเพราะว่าแกงหอยเนี่ยเขาสิเน็นแบบให้มันเป็นหนำแบบโอจ๊วแต่ว่าขั้นแกงเราใหม่นี่ขุนไลก่กะบปรตีสแต่ว่านี่กะโปรตสเท็กกันทำ <laughs> แบบว่าบุญทั้งเนื้อน่ะพี่น้องลมบั่นลมผัดมาบาั่นเฮาได้ซำกับอยู่ในงานเลยตังเปิดคืนสอดแจ้ง <laughs> ขั้นผู้ใดมักม่วนลูกมะขอดเลยก็ได้ป้านหมอผดนะเป็นตะยาเป็นตะยาเป็นตะยา บอกกันบทที <overst ire> sabes, anyway, ่หอมเด้หอมเด้พ right ี่น้องเลยผักอีตู่กับผักอีเลิศเนาะอ่อมบอนใส่ผักอีเลิศผักหอมผักอีตู่โอชิคายบอกเมล่อไหร่ก็ยังนานเป็นเรื่องปกติสุขแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปกินเขาน้ำกันเนาะวันนี้เนาะจับโปได้จับคือเก่าอย่างมันหลุดแตกโป๊ะหอมมะขอนกินรักอะาย น้ำเกลือเอากระปูเอาไปใส่บรรตัดของจะลืมมาใส่เอาปิ่งเดียวปิงเดียวเป็นเฉพไะเนี่ยไม่อยาจะต้องใครกินน้ำหลังได้กินปิ่งหน่อยกินบรรจัณจะคิดข้าเราเสีสยริเวณดหนต้นซิ่ง เอเห็นงัวเมึงสิมก่อนติ่งบกก่อนดิ่งมันคือหวานนะบอกหวานบอลหวานบอลแซบเต้แซบแซบแซบกระปูนี่แกงใช้เสื้อเขาเหรอเห็นอะไรสําหันมาอยู่นั่กันสองคนมึงจะกินแบบไหนเต็มใจเนาะเต็มเต็มหน่อยเนาะ อืมหวานจุกข้าเข้าวแมวข้าว่อก่อนเดินมาเด้อพี่น้องเด้ขอ,อขออ้าวซอ,อยต้นกบมอกนกันขึ้น <c oughs> ไหวพอกินน้ำเด้อให้ปุะุกมา <c oughs> จับยอะมาก็รอ,อ แล้วอันดับแรกต้องย่องก่อนใครเห็ดได้กินแค่แซลบพี่น้องว่าโตอันนี้สำหรับสุดเท่าเลทั้งเบิดนี่พี่น้องตั้งหาหน่วยบ่สี่หน่วยหน่วยละพันบาทตัวใหญ่ๆมันนี่ก็บพันเนาะพวกนีเป็นหาพันบาทพันพันปลายหาพันปลายบ่บหาพันเนี่ยหาพันถั่วเด็ด ถ้าเป็นเงินกีบจะจากหลังว่าเลายทำลังไปทำลังไปปาก่อนมันจะแพงเป็นชุดวายมันมียังไงมันแทะตัวนี้แซ่บก่อนกินหนักมั้ก่อนอ,อร่อยมากแซ่บเ,เลย delicious อือกระปุกนีงอย่ามาลืม แกยังโมลืมกระปูอยู่เลยคนชุดมาเมื่อยเด้อเก๋แกงงยังจนเต็มหม้อจนจะตักออกมากตัางออมขลุนหม้อไปละเาอกเาแก๊งหึงแล้วมันจุบย่ <c oughs> างไม่องน่ะม่เมนจต่มันตุ่ยนเองนี่ยท่านข้ออะไรที่ช้ากินเยอะมันก็บอกขั้นไงาแคนเอาไปกินทั้ง นี่ะถ้ามันคั้นคอเนี่ยกินสุกแต่ว่าขั้นเท่าบ่มันแจ้งสมใส่ไว้มาคำก่อนจะเอามาแกงไปขายขึ้นลำอีกรอกอืมก่อนเลยขั้นเท่ากินขน้าวเดียวเป็นหลักเลยพี่น้องข้าจเจ้านี่ใส่จะให้เลยไม่เดียวน้าวเหนียวเป็นแจ้งนะนี่แม่ใส่ให้หนึ่งกับว่านนะแบบเพื่อนจะคือแบบบด้กินได้ เขาเนี่ยงกินข้าวเหนียวลายกว่าเพราะว่าไม่นู่มแต่เขาเห็ดแต่ละอย่างแต่สุดท้ายกินก็ข้าวเหนียว<อ>แต่ว่าคันจะกินข้าวเจ้ารีบไปหาคอเล็กคอเลกเ,<ล>เปลี่ยนโ<ล>มเมนต์อะโมมากกินเลยจังอันแบบบโมเคยกินขหนียวแล้วกับบริสไซข้าวเจ้าข้าวเจ้าโอ้จ้าอะไรบางที่ทำานมันมาอื่นยิ่งของเป็นลงสยพาลแล้วก็ยังกิน <laughs> โอเคทุกคนพอกันใหม่คลิปหนาเนาะพี่น้องกินอีบมแล้วขอบคุณขอบใจหลายเด้วที่เขามาให้กำลังใจสซารัดไปแล้วเด้อบ๊ายบายขอบคุณหลายทุกคนที่เป็นห่วง